In your path at midnight dark by a graveyard goes. If someone whistles, that's mysterious Bo. Or
ช่วงนี้ออกัสไม่ค่อยได้มาเล่น map fish เลย เบื่อจริงๆ
อืม อืม หาที่ตกปลาดีกว่า อ้าว นั่นใครนะ เอาพี่ Zax นี่มา
เอา เอาแล้วเข้ามาตอนไหนเนี่ย
เข้ามาตั้งนานแล้วมาหาที่ตกปลา
อ๋อ พอดีเลย จะไปตกปลาเหมือนกัน ให้ช่วยไหม
โอเคงั้นไป โอเคได้เลย ผมเหลือตัว secret อยู่พอดี
secret ชั้นแรกไปได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
อ๋อ
อันหนึ่ง
เดี๋ยวขอใส่ชุดให้ครบเครื่องก่อน เออ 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 เนี่ย
นี่อะ secret แรก
ทุกคนรู้นะว่า เอ้ย ทุกคนไม่รู้สิ ทุกคนก็ควรรู้ไว้นะ เพราะว่าเมื่อวานผมไปตกปลาที่ เอ่อ ที่มูสวูดมาผมได้ปลาเปียโนมา เป็นงี้ ผมให้ไอ้กัดไปตัวหนึ่ง จริงๆผมตกสี่ตัว มีติด มีติดเฮฟเว่นด้วย แล้วก็มีติดสถานะติดไฟ <laughs> ยังจะเก็บน้องไว้อีกเหรอ
เฮ้ย อันนี้เพิ่งตกได้
อ่ะ แล้ววันนี้ผมมีของขวัญให้กัดนะ
ได้ นี่
เก็บไว้ดีๆนะ มันของหายาก จากชั้นสี่
อืมเอาไปรีมาแน่เลยเนี่ย
เป็นไอนี่ไง เป็นโมเสก
อ่า ใช่
หลังจากที่เขามีอัปเดตไปเมื่อวานนะ เขาก็จะมีรองเท้าวิ่งเร็วมานะ รองเท้าวิ่งเร็ว
ใช่ ไปดูมาแล้วผมไปดูมาแล้ว
แล้วส่วนประกอบรองเท้าวิ่งเร็วจะเป็น secret นะฮะ วันนี้ผมก็อาจจะไปทำเพราะว่าวิ่งช้า ไม่วิ่งช้าสิ ใน map fish มันไม่มีปุ่มวิ่งแล้วมันเดินช้ามากเลยฮะ
ได้
เออ แล้วผมลืมบอก ก็คือหลังจากที่ผมไม่ได้ลง map คิดมา map fish อะมาสักพักหนึ่ง นี่ ผมเก็บเงินไปถึงสองล้านกว่าๆ
อืม
และผมได้ไปซื้อเบ็ดนี้มา Heaven Rod นี่ คือเป็นผมที่ผมแบบ เป็นไม่ใช่ผมเนี่ย เป็นเบ็ดที่ผมอยากได้มาตั้งนาน เมื่อกี้ลิ้นพัน ก็คือแบบใช้เหยื่อ เหยื่อที่ต้องใช้ก็ต้องเป็นซีวีดนะ เหมาะ
ตอนนี้คลิปนี้เราอาจจะไปทำ Lot of the Dead กันครับ
ใช่นะเพราะว่าโอกัสเนี่ย คือยังไงอะผมบอกว่าเฮ้ยลองเล่นดูสักครั้งหนึ่งนะมันก็ไม่ยอมเล่นนะ แล้วพอมันมาลองเล่นมันติดนะ มันติดใจให้ครั้งหนึ่ง
อันนี้ผมไปอันนี้มาได้ซื้อมาแล้วอันเนี้ย
เป็นไรวะ
แอนออร่าไง
อ๋อลารถ
ตกต่อ อ้าวโหลงไปไปปั๊บ
โอเค ผมขอเวลาตก secret ให้ออกัสหรือว่าออกัสตกได้ secret สักแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ แต่ไม่ได้แปล
เฮ้ย relic
ตีกันเลย
relic อะไรไม่รู้ relic ปกติหรือเปล่า เอา relic ปกติตกใจหมดนึกว่า extra relic คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่ใช้เหยื่อแบบใช้เหยื่อเปลืองมากอะหมดโคตรไวอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
แล้วไอ้ เหรอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สวยเรียบร้อยทุกคนครับมาแล้วครับเอ้ย
โอ้โห
พี่สู้ๆพี่
มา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 
ไปเลย
มา cutscene ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแต่ผมเคยเห็นแล้ว นี่
เดี๋ยวไปถ้าคาเฟ่เกิดมันตกมาละ
เองจะไปได้เหรอ
ทำไมมันทำไม
เองยังไปเล่นชิดไม่ได้เลยแล้วอีกอย่างมันต้องทำภารกิจนะถึงจะลงไปบอกมันได้
โอ้โหงั้นก็ต้องนอกจอแหละ
เออจริง เอาไป
มันก็เหมือนกันนี่หว่า มันเหมือนกับไอ เนี่ยมันเหมือนกันเลย มาเป็นคนละด้าน ใช่หรอวะ
โอเคแล้วก็
ไป
ไปไหน
เอ้ยแล้วไหน ไปพี่เราไปโลกสามอ้าว อ้าวรอด้วยสิ ไม่ไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อเขาปรับแล้วว่ามันของใครของมันเขาปรับ
ไอ้ห่าเอ้ยเราไม่ได้ซื้อมา
ก็จะมีสองแผนก็คือเดินกลับมาออกเกมเข้าใหม่นี่นั่นแหละ
โอ้ย เดินกลับไปก็ได้วะ มา
อ่ะเห็นแล้วเห็นเงาเห็นเงาแล้ว
มาแล้ว
แล้วก็ทุกคนเห็นต้นคลิปไปแล้วไหมวันนี้ผมมากับ skin สุดเท่
เจอ
ไป
เมื่อไหร่ช่องแอมแซกจะเปลี่ยนอันนี้เนี่ยอะไรเปลี่ยน intro ต้นคลิปเนี่ย
เออมีมี intro ต้นคลิปใหม่แล้วนะแต่ยังไม่ได้ใช้
อ๋อโอเค
อยากเห็นไหม
คลิป ครับ คลิปนี้น่าจะได้เห็นแน่ครับ ทุกคนก็จะเห็นกันไปแล้วแหละต้นคลิปนะครับ ไปปีนเขาไหมถ้าไปชั้นสามเสร็จแล้ว
โอเค เร็วๆขึ้นมาเร็วโอเค เอาปิดทำไมอะ
เดี๋ยว อุ้ยตายจะตายจะตายตายจะตายโอเค ซิดโอเคไปเลย
ท่านั่งสบายแท้ ไปเลยชั้นที่สามอาจจะไกลเลยนะรอนานนิดนึง เนี่ยเนี่ยเจอแล้ว
ปลาพี่วีบอก
นี่ชั้นสาม โคตรเกลียดชั้นสามอ่ะมันมืดอ่ะ
ชั้นสี่
มองไม่เห็นเลยเลย
ไหน ที่ผมทำอะไรบอกมาได้เลย
ฮะ
ให้ผมทำอะไรบอกมาได้เลย
ให้อยู่นิ่งๆ
อ่า
<laughs> มาเนี่ยแหละถ้ำของมัน เราต้องผ่านด่านมันไปให้ได้โอ้ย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 อย่าเร็วเกินอย่าเร็วเกิน โอ้ผ่านแล้วอ้าว
ก็รอด
โอเค
เรียบร้อย
ลอดถ้ำมันมาได้แล้วเออ
อีบอย
เราถึงแล้ว
มาโอ้ย มาแล้วมาแล้ว มาหรือยังหรือยัง
นี่โอเคเอ็งขึ้นไปเลย
มาแล้วแหละ เจอคนนี่ว่า เอ็น พี ซี มันขึ้นยังไงวะเนี่ย
เออไปเลย
เอา
ไปเลยโดดไปไป save ก่อนเลย ไม่ต้องห่วงพี่โอเค
ปูทิกอะไรเติ้ลอะไรเนี่ย
อย่าอย่านั่นมันที่เสกเรือ
เอาเออว่ะ
จุด save อยู่นี่
เออ ลิตเติ้ลอ๋อนี่ไงที่เอาตะเกียง โอเคแล้วก็จะต้องไปเอาตะเกียงใช่ไหมแล้วก็จะต้องไปตกปลาแล้วก็เอาชุดให้เขา โอเคไป
อย่าเพิ่งเอาชุดให้นะ เดี๋ยวพี่จะบอกนะให้เองถือออก้าก่อน
เออ
อ่า แล้วก็ให้เองให้เองลงไปข้างล่าง
ชุดตก ให้แบบรถไปเลยเหรอ
อืม ปลามันจะมาใช่ไหมให้เองให้อาหารมันก่อน
ปีดก่อนใช่ไหมเนี่ย
ฟีดเลย
ตัวแรก
แล้วให้เองรีบขึ้นมา รีบขึ้นมา รีบขึ้นมา
เอาเฮ้ยตาย
ไม่เป็นไรมัน
ตายห่าแล้ว
ช่างมัน มันหลับไปแล้ว
อะเหรอ
มันหลับไปแล้วหนึ่งตัว ให้เองให้อาหารอะแล้วลงไปอีกทีนึง ให้ถือปลาอีกที เออ ออก้าแล้วเองให้เองลงไป ไปหาตัวที่ ที่มันหลับไปแล้วด้านล่างอะลึกๆเลย
ใช่
เองใส่อุปกรณ์ดำน้ำหรือยังเนี่ย
เออวันลืมใส่มันขึ้นมาแล้ว
ตายไหม
ยังยังยัง เอาตาย ให้หาเสียตังค์อีกแล้ว อ้าว ลืมลืมไปว่าต้องดำน้ำไปเลยค่ะใส่
<laughs> ให้เองดำไปหาไอตัวด้านล่างนะ เองห้ามให้อาหารมันนะ เองให้เองกดเก็บอะที่มันจะกดนานๆนะ กดนานๆ ที่มันกดนานๆอะ เองอย่า
เอาใส่
อย่ากดผิดไปกดอันนี้แล้วกัน
ใส่ไทยเบเกอร์ไว้ด้วยจะได้ขึ้นมาไวๆ เผื่อเกิดอะไรขึ้นแบบไม่คาดคิดคาดฝัน
เองอย่ากดให้อาหารมันนะ อย่าลืมนะ ให้เองกดหยิบโคมไฟมานะ
โอเคได้เลย
เดี๋ยวพี่ตกปลารอ
อันนี้ออก ไป เดี๋ยวนะเราไอตีนกบผมอยู่ไหน
อุ๊ย เปิดมาได้ตัวที่ต้องการอันนี้เลยว่ะ ต้องการใส่
ใช่
ใช่ใช่ เปิดมาได้เลย
เนี่ย โอเคไป วะเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเองเอาไปเลยเอาไปวาง
เอา หนึ่งสองสาม ไปอยู่ไหนวะ เอามันหายหลับแล้วว่ะ
ไม่มันอยู่ด้านล่าง
เอาเอามันมีสามตัวเหรอ
อืม
เออนี่หลับอยู่ อะไรวะ
เก็บเก็บยังเก็บยังเร็ว
ตัวอื่นปัง
เองอย่าให้อาหารนะ อย่าลืมนะว่าอย่ากดให้อาหาร
เฮ้ยตัวอื่นมันมาบังว่ะ
กดหยิบโคมไฟเองอย่าให้อาหาร
แม่ง
อย่าลืม พยายามเข้า พี่ก็เป็นอย่างนี้แหละตอนที่พี่มาเอาแรกๆ
หามุมวน ถ้ามันตื่นขึ้นมาทำไงโอ้ยตัวอื่นมาบังเต็มเลยว่ะโอ้ยตัวไหนวะเนี่ย
มันไม่ตื่นมันไม่ตื่นมันจะหลับอย่างนี้เรื่อยๆ
ได้เหรอ เออ เออ บ้าเนี่ย ก็ชาติไหนจะได้วะเนี่ยในตัวอื่นเราบังกันเต็มเลยโอเคเฮ้ยเปิด
ได้ยังได้ยังได้ยัง
อะไรวะรีเทิร์นเนี่ย เจ้าหนูอยู่นิ่งๆนี่หนู อย่าหลุดนั้นเอ้ยเอ้ยมันอยู่ใกล้กันมาตัว
เดี๋ยวพี่รอให้
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว เรียบร้อยได้แล้วเร็ว
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมา
กำลังว่าขึ้นไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเคไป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 ขึ้นมาขึ้นมาเอาไปวางเลยเดี๋ยวพี่ตกปลาตัวหนึ่งให้ได้ก่อนมันต้องการอีกตัวหนึ่ง อุ๊ได้แล้วโอเคสวย
โอเค อยู่ไหนวะ
อ่ะเองเอาตัวนี้ไปด้วย ตัวนี้เองต้องการ อยู่นิ่งๆใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเอาไปดูก่อน
นี่ไง
เอ้ยไม่ถูกไม่ถูกว่ะ เดี๋ยวเองเอาไอ้ตัวนี้ไปก่อนตัวรีเจนเนี่ยเองก็ต้องใช้วางเดี๋ยวพี่ตกอีกตัวหนึ่งก่อน อย่าขยับสิ
เฮ้ยก่อนจะสำเร็จเสียตังค์ไปหลายรอบเลย ดีนะนี้ ใส่ตะเกียง ใส่ตัวรีจิ
เฮ้ยเหมือนจะได้แล้วว่ะ
ใช่ งั้นก็อี
easy ถูกไหม
แล้วมันต้องใช้ตัว ซีเข็ดอีกไหมรอบเนี้ย
อ่ะ secret
อย่าบอก
ต้องใช้อีกต้องตกให้ได้อีก ใช่เปล่าวะไม่ใช่เหรอไม่ใช่
เอ้าแต่มันก็เหมือนกันแล้วนะ
มันไม่เหมือนชื่อไม่เหมือน
อ๋อเหรอ ก็มันยากจัง
ติดเฮฟเว่นซะด้วยไงตัวเนี้ย
ดีนะมันตีแร่รอบเนี้ย
โอ้ย regen อีกแล้ว So now this it is so much Day sixty one memory keep the memory one the one
ผมจะขายออก้าได้ไหมเนี่ยตัวนี้
เอาไปขาย
ผมน่าจะเอาตัวเล็ก ผมน่าจะเอาตัวเล็กให้มันกินเนี่ยเออเอาตัวใหญ่ให้มันกิน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเองไปรอเลย
อ้าวเหรอ ความตกด้วย
นี่ตัวนี้เออชื่อถูกต้องเป็นแอพิโซ อ่ะ โอเค
เอาเฮ้ยได้
เฮ้ย mythic mythic เปิดมาได้ mythic เลย ไอตัวเนี้ยแหละที่มันว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นอะที่พวกเราต้องผ่านด่านนั้นมา ไอตัวนั้นแหละ
อ๋อ เฮ้ยมันอาจจะ
ออโรล่าออโรล่าออโรล่าด่วนด่วนอออโรล่า
ลาลา นี่ มาที่ไม่ซื้อโทเทมมันเลยอ่ะ
ตั้งตั้งห้าแสน
<laughs>
สงสารเงินพี่หน่อย มีโอกาสติด มิวเทต
ตาลาตา ตา ตา ตาลาตา ตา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 ตึก ตาลาตาตึกตึก
ไม่มีอีกแล้วเอ้ย
อะไรมันจะมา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  ถ้านี้นะครับถึงห้าร้อยใจผมก็จะมาเล่นอีกนะครับไอ้ค่ะจะห้าร้อยอันเนี้ยห้าร้อย
วิว
ห้าร้อยวิว เออ ตอมเบิงเธอถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันเขา เนี่ย
อะไรอะไรใครใครจะกินกะเพรา
อ๋อ คนเกินคนเกิน
ทำไม
จอยมาจอยมา คุณเกิลทำไมเขาเลเวลเยอะจังวะพี่
รู้ว่าเท่าไหร่
สองร้อยสี่สอง
โอ้น้อยกว่าพี่อีก
ใช่เหรอ ขึ้นยากไหมเวลอะ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ
เออน่ะอยู่ชั้นสามเหมือนกันเลยนะพี่ ยืนอยู่นะ พี่เห็นเขาหรือเปล่า
เองเห็น เองเห็นพี่ไหม
ไม่เห็นอะอยู่ไหนอะ
นี่เดี๋ยวเองมองข้างบนนะ เอ็งมองไปตรงโคมไฟดิ ตรงโคมไฟอะ
มองอยู่เฮ้ยล่วงแป๊บนึงขอขึ้นจากน้ำก่อนโอเคไหนอะโอ้อยู่ไหนอ่ะเห็นแล้ว
เห็นไหม
เฮ้ย
โคตรสูง
นี่เราไปทักทายคนอันนี้กันหน่อยไหมคนเกินก็เดินอยู่คนเกินก็เจออยู่นะโอ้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 ใช้อะไรอ่ะซันเคนรอดเหรอ
สังเกตรถใช่
เคยยังใช้กันอยู่หรอวะพี่ตอบดิพี่ตอบดิ
แป๊บนึงกำลังตกอยู่
ใช่คุณเกิลจริงเหรอวะ
ใช่
ซื้อ ละคลิก ให้พวกเราหน่อยอาจจะโดนของไว้ค่าอะไรวะซื้อ
ซื้อหลักคลิกคืออะไรวะ
ซื้อคลิก เออเจ็ดก้อนอะไร ก้อน ไม่ไม่เข้าใจว่าซื้อแล้วคลิกเจ็ดก้อน ปลักขิกเหรอ <laughs> ปลักขิกอะที่เขาขายกันอะ
ไม่ใช่
ที่เอาไปกัน ผมก็มี หอยทากมาก อะไรคือหอยทากมาก
ไหนลองขายปลาดูสิ
มันระดับอะไร
สามหมื่น
ที่ เนี่ย ระดับอะไร
secret ไอที่เองถืออยู่อะ secret
ก็ว่าทำไมเป็นดำๆขาว
เดี๋ยวพี่คิดว่าเองเก็บเงินที่นี่ไม่นานมั้ง เองก็จะได้ Rod of the Depths แล้ว
อะไรนะ
เองเก็บเงินที่นี่ไม่นานหรอก เดี๋ยวพี่ดูเบ็ดที่เหมาะเหมาะกับเองกัน
เราจะเดฟได้ไหมเราจะเดฟได้ป่ะ ฮัลโหลพี่
หืม
เราจะเดฟมาได้
ทำไม
โอ้ แล้ว ฮัลโหลพี่ว่าไงนะ
ไม่มีเบ็ดอะไรเหมาะกับเองเลยวะที่เองพอจะซื้อได้อะ
เอาเอา
Rod of the Depths เองยังซื้อไม่ได้ไงเงินไม่พอ
ก็เดี๋ยวเก็บตังค์เอาไง
โอเคโอเคเก็บเก็บเลย
เพราะว่าตอนนี้มีอยู่สองพันกว่า
ขอตัวไปรีปลาแป๊บนึง จะไปรีไอซีเพก อ่ะเพกโกเรต
เดี๋ยวนะ จะไปไหนแล้วล่ะพี่เกิล
ไม่รู้นะ
เมื่อไหร่จะได้วะ
พยายามตกไปเดี๋ยวก็ได้ ความ
ผมว่าคลิปนี้ก็จะไปไม่
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแน่นอน มูสวูดนะคะ ตอนนี้ผมกำลังไปมูสวูด
ผมว่าน่าจะแบตหมดก่อนก่อนที่จะได้อะ
อืม
แต่ตกอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปแล้วเพราะว่า มันต้องปิดคลิปแล้ว สรุปตัวนี้เลยอะได้แล้ว ดีเขียน ไม่น่าจะใช่หรอก
ผมก็เริ่มจะหิวข้าวแล้ว เช้านี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้แล้วเนี่ยแค่สี่สิบ แล้วที่ตกได้อันนี้ด้วยนะเก็บไว้ผมด้วยนะดีเข็ด
อ่า
พี่อาจจะต้องอัดแต่คนเดียวต่อ หรืออะไรก็ได้
ยังไม่อัดเดี๋ยวถ้าเองไปแล้วเหรอ
โอเคผมไปแล้ว ใช่ใช่เพราะว่าผมตก
โอเคนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อน เพราะว่า ผมจะไปเล่นนอกรอบและ เอา secret ชั้นสามไปให้ออกัส และเจอกันที่ชั้นสี่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
โอเคครับ เราจะไปปีนเขาด้วย
ใช่ ไป
บาย